ผัดวุ้นเส้นนะครับวันนี้วุ้นเส้นกะหล่ำปี เห็ดหูหนูแครอท ต้นหอมขึ้นช่าย มะเขือมะเขือเทศนะครับ หมูสับ กระเทียม ลงมือทำเลยครับแล้วก็ไข่นะครับ ปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวครับ ซอส ฝาเหลือง ซอสฝาเขียว ทำน้ำไปก่อนนะครับ แล้วก็น้ำมันหอย ครับแค่นี้ครับคนให้เข้ากันนะครับ รากจีนนะครับ คนให้เข้ากันครับ เจียวไข่ไว้ก่อนเลยนะครับ ลงไปทำเลยครับ ใส่น้ำมัน ลงไปนะครับ น้ำมันมะพร้าว ไม่ต้องเยอะนะครับ ติดไฟครับ ใส่กระเทียมครับ เจียวกระเทียมให้หอมนะครับ กระเทียมเหลืองแล้วนะครับ ใส่หมูสับไปครับ หมูสับให้หมูสับให้สุกนะครับ ผัดให้สุกนะครับ ใส่วุ้นเส้นนะครับ น้ำมันงาไปหน่อยนะครับให้กลิ่นหอม งาครับ ใส่แคแครอทลงไปนะครับ ใส่น้ำไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะติดกระทะ ไฟปานกลางนะครับ เร่งไฟปานกลางครับ ผัดให้วุ้นเส้นนะครับ สุกนะครับ ให้มันนิ่มนะครับ
ไม่ใส่น้ำอีกไหม
ใส่กะหล่ำนะครับ เดี๋ยวน้ำกะหล่ำจะออกมาด้วยนะครับ ช่วยให้ วุ้นเส้นพองตัวขึ้นมานะครับ ใส่เห็ดหูหนูครับใส่ลงไปด้วยนะครับ ใส่น้ำซอสที่เราปรุงไว้ลงไปนะครับ มีซีอิ๊วขาว มีน้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็มีซอสฝาเขียวฝาเหลือง มันหอยนะครับ นะเราเราปรุงไว้นะครับ ราดลงไปเลย ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันสุกเลยนะครับ ใส่ซีอิ๊วหวานนะครับ หรือซีอิ๊วดำเนี่ย เพิ่มสีสันหน่อยนะครับ ให้มันสวยดูสวยครับ และหอมด้วยนะครับ เรามาใส่มะเขือเทศลงไปด้วยนะครับ เพิ่มรสชาติ ใส่ไข่นะครับ ที่เราเจียวไว้นะครับ คนให้เข้ากันครับ ใส่พริกเลยครับ ใส่พริก ใส่ขึ้นช่าย ใส่ต้นหอมครับ พริกชี้ฟ้าแดง พริกชี้ฟ้าเหลืองนะครับ เพื่อเป็นสีสันนะครับ และกลิ่นหอมนะครับ พริก ใส่พริกไทยครับ ต้นหอมขึ้นช่ายครับ พอสลดนะครับ ก็สุกแล้วครับเนี่ย โอ้ดูสีสันสวยงามครับ รสชาติปรุงเอานะครับ กลัวทำเลี่ยงนะครับ อย่าทำอย่างครับ ความแตกต่างจะไม่เกิดครับ รสชาติใครรสชาติมันนะครับ ชอบเค็มก็ใส่เค็มนะครับ ชอบหวานใส่หวานครับ สวรายงาน ผัดวุ้นเส้นครับวันนี้ เส้นสี่ซองนะครับ ไข่แปดใบเลยนะครับ นะครับ จะดูสวยงามครับ